พวกนายรู้อะไรไหมเป็นลิงเนี่ยมันเหนื่อย พวกเราเนี่ยต้องถูกฆ่าวันแล้ววันเล่า วันละตั้งกี่รอบก็ไม่รู้ วันนี้ลิงจะไม่ทนอีกต่อไป ไอ้เจ้าพวกมนุษย์ออกไปจากเกาะฉันซะ <laughs> ไอ้นี่พยายามตีเรา อะไรอะไร ยังเวลไม่ถึง20อย่ามาห้าวกับลิง เฮ้ยตัวนั้นน่ะ เปิด PVP เหรอฮะ ลิงจะไม่ทนอีกต่อไปมาแน่ นี่อ้าว พุ่งผ่าน <laughs> แค่พุ่งผ่านก็ตายแล้วอ่ะ ว้าว อะไร อ้าวแล้วมันตายทำไมวะ เจ้าพวกมนุษย์นี่แปลกจริงๆ ทุบมันทุบมัน เออเอามันเอามัน โคตรเกรียน เออ เออ เฮ้ย เอามันหนีฆ่าเขาซะ เฮ้ยอย่ามาต่อยฉันฆ่ามันลูก อืออืออือ นาย อ้าวคนไทยเฉย เจ๊กเจ๊กออกไปจากเกาะฉันซะ บลาบลาบลาพิมพ์ไม่ออก แกพิมพ์อะไรของแก ไปไหนละ เฮ้ยใครปล่อยน้ำแข็ง ไปพาพวกมาเพิ่มเหรอ เจ้าพวกมนุษย์ เฮ้ย เอาเหรอ ออกไปจากเกาะฉันซะ วันนี้ฉันจะไม่ยอมโดนพวกแกฟาร์มหรอก เฮ้ย เจ้าหมอนี่ก็ยังพิมพ์ไม่ออก พิมพ์อะไรก็ไม่รู้เจ้ามนุษย์ผู้โง่เขลา ไอ้แก อะไรอ่ะ ออกไปจากเกาะฉันซะ ไม่ เฮ้ย เจ้าหมอนี่ เฮ้ย มันฆ่าเพื่อนเรา หยุดฆ่าเพื่อนฉัน ออกไป ออกไป สุ่มผลให้หน่อยเด้ เออ ฉันลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากจะมีพวกที่มันมาฟาร์มพวกฉันแล้วเนี่ย มันยังมีไอ้พวกขอผลอีก ขออยู่ได้ ขอทั้งวัน เฮ้ย มันจะไปตีท่านกอริลลาคิง ออกไปจากเกาะฉันซะ เฮ้ย เอาเหรอ หมัดเดียวจอดเลยนะ จริงๆเราไปรีไม่อัพหมัดก็ได้แต่ว่า stamina เราก็จะ เหลือน้อย ได้เวลาจัดการเจ้าหมอนี่ละ นี่เจ้ามนุษย์ผู้อ่อนแอ เอาผลให้ฉัน ไม่มีทาง ได้โปรด ออกไปซะ พวกลิงจะไม่ให้ผลกับพวกมนุษย์ มันไปไหนแล้ว เฮ้ยทำไมมาเพิ่มอ่ะ <laughs> เฮ้ยคนเต็มเลย ไอ้พวกมนุษย์ ไอ้พวกมนุษย์ มาจากไหนวะนะลิงมัมมี่ออกไปจากเกาะฉันซะ ไอ้พวกมนุษย์ เฮ้ยแต่เจ้านี่มันอาจจะไม่ใช่มนุษย์เป็นนก นก นี่ไงไอ้นี่บอกนก มันเป็นครึ่งคนครึ่งนกอ่ะโบอะไร อย่าฆ่าเพื่อนของฉัน ไม่ มันฆ่าปุ๊บเว้ยฆ่าปุ๊บ level up รัวอ่ะเวล4โอเค daddy เจ้าลิง เจ้ามนุษย์ ออกไปจากเกาะฉันซะ
ไม่ ฉันจะฆ่าลิงทุกตัวที่นี่
ไม่ เจ้าหมอนี่ เจ้ามนุษย์ชั่ว เฮ้ยใครวะ ไอ้พวกมนุษย์ สงครามลิงกับมนุษย์นะครับ สงครามลิงกับมนุษย์ <laughs> สู้กันอย่างนี้น่าจะสู้กันไม่ตาย
ฉันจะฆ่าลิงทุกตัว
ดูแล้วนะไม่ต้องย้ำ นี่ดิ แต่ฉันจะฆ่าแกไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันไปตีท่านกอริลลาคิง เด็กาแล้ว <laughs> แตกสอง ต้องล่อมันไปพงหญ้าเว้ย เดี๋ยวผมล่อมันไปพงหญ้าแล้วก็อัดมันตาย เฮ้ยตรงนี้ไงตรงนี้คือพงหญ้า อัดมัน
โอ้ไม่นะลิงโคตรแข็งแกร่ง
<laughs> เป็นไง รู้ซึ้งหรือยังว่าลิงน่ะโหดขนาดไหน ไง มันต่อยเราอีกแล้วอย่ามาขอผลที่นี่ ทำไมมองหน้าเพโลฟุตบอกว่าอย่ามาพีทฟูด มันก็เลยเป็นเพโลฟัดเพโลฟุต ไป
ไง
ออกไปจากเกาะฉันซะตอนนี้ไล่อย่างเดียวอ่ะ
ไม่อ่ะฉันจะรอเซเบอร์
เฮ้ย จะเอาเหรอ ฮะ
นายเท่นะ
แต่นายไม่ เป็นไง ลิงปั่น
เศร้าใจ
ฉันเกลียดพวกมนุษย์เอายังเอายัง จะได้เปิดฮาชิ เท้าแสงเหรอ เท้าแสงเหรอ เอาต่อยโดนเปล่าวะ เรียบร้อย เฮ้ยไอ้นี่เวลตัน <laughs> มาจากไหนเนี่ย แล้วประเด็นคือไม่ได้ใส่ของอะไรเลยเนี่ย หมัดเพียวๆครับนี่เฮ้ยบอลสายฟ้า เอา เดี๋ยวกี่ตัว เฮ้ยมันเวลตันหลายตัวจังวะ ไอ้นี่ก็เวลตันน่ะดูดิ ต่อย เฮ้ยมันพวกกันเปล่าวะ ท่านกอริลลาคิงช่วยด้วยเจ้าพวกมนุษย์เวลตันมันบุกมาถึงเกาะเราแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว มาละ หรือว่าเราต้องใส่เต็มอย่างนั้นหรอ นี่ พุ่งขึ้นบอล ต่อยธรรมดาต่อยธรรมดาโดนบอกวะ ปึ๊บ นี่ ต่อยมันต่อยมัน <laughs> แล้วเราก็โดนบัตรก๊อต เฮ้ยมีอีกคนมาช่วยผมได้ เฮ้ยเฮ้ย เคมัด เคมัดซูเปอร์เอ้าไปเปิดเผาเลย โอ้ยตัวตาย <laughs> โคตรเหนื่อยอ่ะทุกคน ทำไมเป็นลิงมันทรมาน เป็นลิงมันทรมานเนี่ย เฮ้ยมาแล้วว่ะ ลิงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะวะ ปุ๊บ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  ลิงเหนื่อยวะเอ้ย ทุกคนรู้จักลิงเหนื่อยปะ <laughs> มันก็คือผมไง เฮ้ยลิงสู้ไม่ไหว
Easy
easy อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาผลไฟมาแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมเล่นสายผลไง แป๊บหนึ่งนะ ต้องสั่งสอนเจ้าพวกมนุษย์ อ้าวแล้วมันไปอยู่ข้างบนนั้นแล้ววะฉันจะฆ่าเจ้าพวกมนุษย์เจอแล้ว นี่ เจอนี่หน่อย มาเด้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าว ตายแล้วเหรอเรียบร้อยละเฮ้ยมันมีมนุษย์อีกคนที่เป็นผลได้ใช่ไหม แถม ลิงแถมให้ เฮ้ย มาเลย เฮ้ยมันจะลุมเรามันจะลุมเรา ลุมลิงเลยเหรอ เฮ้ยลิงไม่ไหวแล้วลิงเปิดเผา แตก โดนนะ เฮ้ยมันลงไปข้างล่างว่ะ ตามไม่เลิกครับตามไม่เลิก ลิงแค้น เออ <laughs> ลิงเครียดแค้นมนุษย์ว่ะ เฮ้ยเจ้ามนุษย์พิมพ์ภาษาอะไร เอาภาษาอะไรฟะโทษทีโอเคครับเดี๋ยวเราไปปั่นคนที่อื่นดีกว่า อยู่เกาะลิงมานานละ แต่เวลาที่ลิงจะออกไปดูโลกภายนอกเฮ้ย
ไง
นายมีกล้วยป่ะ
มีซิ
ไหนอะ
มีซิ
เจ้ามนุษย์ขี้โกหก
ใช่
แกไม่มีกล้วยหรอก
โอเค
โอเคอะไร ฮะ
ไง
มีกล้วยป่ะ
อะไรไม่มี
โอเค ก็แค่นี้แหละ ทำไปงั้นโอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มผลให้ตัวเองกันฉันจะไม่สุ่มผลให้ไอ้พวกมนุษย์หรอกเป็นลิงแล้วจะได้ผลที่ ขอผลสำหรับลิง เฮ้ย ผลยางเหรอเอาป่ะ <laughs> เอาไหมเพื่อน เฮ้ยใครวิ่งมา <laughs> แต่คิดดูอีกทีให้มันดีไหมแกต้องการนี่เหรอเอาไปเจ้ามนุษย์ เฮ้ย เอายังไม่ทันคุยกันเลยฮะ
หอ
มีกล้วยปะ
ช่วยฉันฟาร์มดิมีสิ
ไหนละกล้วย
หนึ่ง wave get out
หนึ่ง wave อ่ะหนึ่งคลื่น
ช่วยฉันฟาร์มแล้วจะได้กล้วย
อ๋อมันโชว์ผลยางเมื่อกี้นั่นมันไม่ใช่กล้วยเฟ้ย
ฉันจะโชว์ทั้งหมด
อวดผลเหรออันนี้เจ้ามนุษย์ขี้อวด วันนี้เราจะเจอมนุษย์หลายรูปแบบ
ทั้งหมดที่ฉันมี
ฉันต้องการกล้วย
ฉันไม่รู้ว่ายังไง
นายบอกฉันว่านายมีกล้วยอ่ะ
ช่วยด้วยฉันหมายถึงผลน่ะ
อะไรอาละวาดอาละวาดเหรอ ตีฉันทำไมน่ะ เอามันหายไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยฉันรู้ว่ากล้วยอยู่ไหน
เอาไอ้นี่มันแอบฟังเราคุยกันโอเคพาฉันไป
มันอยู่แค่โลก3เท่านั้นน่ะ
อ๋อมันมีกล้วยอยู่ที่โลก3นะครับ เอาไว้ทำอะไรนะฮาคิสังเกต V2 ป่าวะ ที่มันให้ไปเก็บกล้วยแอปเปิลสับปะรดอะไรเงี้ยขอบใจนะ
โชคดี
เฮ้ยเจ้าหมอนี่เป็นมนุษย์ที่ดี Good Human โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลิงด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
เจี๊ยกเจี๊ยก